พอ ไอเนี้ยยูยูเรียมันเปิดรอบสองแล้วนะ เราถึงจะได้อะ
แล้วก็ ตบท้ายด้วย
ตั้งแต่เด็กปีสี่แปดนั่นแหละสี่สองสี่แปดสี่สองครับความเป็นมา
นู่นเลยนะ จนว่ามาเป็นเนี่ย
มันก็จะมีประเด็นอื่นๆเหมือนกับเอ่อรางวัลการดำเนินงานของกลุ่ม แล้วทีนี้เชื่อว่าอยากให้การค่ายปุ๋ยเคมีนะ ครับเราทีนี้มันก็จะมีกิจกรรมเด่นๆของของกลุ่มอันเนี้ยเดี๋ยวให้ผีเบกลุ่มผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม ความเป็นหมากลุ่มอันเนี้ยหลักๆมีสามตัว รางวัลของปัญญาตีดินเอารางวัลประกาศประกวดวิสาหกิจชุมชนเลยไหมไม่รู้
แต่ว่าลูกพี่ยกไหม
น่าดูไม่เลย
ตูถือปุ๋ยใช่ไหม
เดี๋ยว
ถ่ายทำก่อนเนี่ยเออถ่ายทำก่อน คือหายปุ๋ย
ลูกค้ามาลูกค้ามา
เอาปุ๋ยดีเลยปุ๋ย
โลตะไลปามมามัดข้างนอกก่อน
อืม
นี่บ่อเดียว
สองบ่อครับแต่บ่อนี้เก็บแล้ว
ไนโตรเจนตัวได้นะ ไนโตรเจน
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์คือแห้ง
เก็บเท้าอยู่เดียว
น้ำหนักซดเป็นน้ำหนักเอง
อ่าน้ำหนักสักกี่กิโลต่อต่อ ใส่หนังห้อมมาพี่ทิศ
ตักขึ้นมาไหมดิเดี๋ยวยังจัด
เออ ซึ่งข้างใต้มันมีอะไรลองพลิก
เมื่อวานก็ไม่ชอบกับกลิ่นหนำห้อมนึงเมื่อวานว่าใส่หนังห้อมมาจริงๆมาไม่ดิ
มันเป็นราก รากดูด
อ๋อ สี่คน ซึ่งให้ อ๋อให้มาทั้งหมดกี่ตัว
เก้าตัว
เก้าตัวให้ขอมากี่ตัว
ปอหนึ่ง
โอ้เยี่ยมเราไม่ได้รู้ข้อมูลเลยต้องตายแล้ว
เราไม่ได้ข้ามมาเลยเรามาอยู่ในตรงนี้
อืมอืม
อย่างอีกไหนไหมนี่
ต้องการที่จะพูดเรื่องพิชิตไทยเขาให้จะบอกแท้ ดังรับเราดิ
โอ้ปีฮาเบิล จุดเดียว
โอ้ยบอกอีกถ้ากระตุ้นจากเครื่องตัดหญ้าเลยนะ จัดการ
ไม่ไม่ไม่
นี่หมุนการอะไรอ่ะ
จ้างก็เลย
หมุนการ
นี่ผมว่าเป็นเส้นนะ
หลากหลายกิจกรรมนะครับอาทิเช่นการผลิตถ่านไบโอชานะครับซึ่ง ที่ศูนย์แห่งนี้นะครับจะได้รับการสนับสนุนเตาเผาถ่านนะครับที่จะใช้ในกิจกรรมดังกล่าวนะครับแล้วก็มีกิจกรรมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่นี่ นอกเหนือจากการผลิตปุ๋ยเคมีแล้วนะครับสาสามารถที่จะดำเนินการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ในพื้นที่ทางการเกษตรนะครับช่วยในการปรับปรุง ดินให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีการ ผลิต อี เอ็ม Bond นะครับซึ่งช่วยในการ บำบัดน้ำเสียได้นะครับ กิจกรรมการผลิตแหนแดงนะครับซึ่ง สมาชิกกลุ่มนะครับก็จะนำการผลิตแหนแดงนะครับไปดำเนินการที่ บ้านของตัวเองนะครับจำนวนคนละสองบ่อนะครับสามารถที่จะ เพิ่มปริมาณของธาตุอาหารโดยเฉพาะไนโตรเจนได้เป็นอย่างดีนะครับ กิจกรรมในการอีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือการเลี้ยงแพะในสวนปาล์มน้ำมันนะครับซึ่ง สวนปาล์มน้ำมันที่นี่นะครับก็จะมี วัชพืชขึ้นอยู่นะครับก็สามารถที่จะเลี้ยงแพะนะครับเป็นอาหารได้เป็นอย่างดีนะครับและ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการใช้ปุ๋ยชีวภาพนะครับ ในสวนปาล์มน้ำมันนะครับซึ่งสามารถจะ เพิ่ม